สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เห็นหน้ากันแบบนี้ ไปทำอะไรทำงานบ้านอีกแล้ว <laughs> สวัสดีวันศุกร์จ้ะพี่น้อง ก็ต้องทำแบบนี้แหละเนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิปค่ะ ก็ทำงานบ้านไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยเนาะ ใช่วันศุกร์จ้ะพี่น้องมื้อนี้ละหมาดไงเนาะ วันนี้ก็สิวันนี้ก็จะทำเฮ็ดกับข้าวอ่าให้แล้วเร็วๆนะพี่น้อง เดี๋ยว อ่าพ่อเพิ่นสิไปละหมาดเพิ่นสิกลับมาเร็วกินข้าวเร็วมันเมื่อเมื่อกี้สวายฟังพี่น้อง เมื่อกี้ก็เสียงลูกก็ดังเหลือเกิน เมื่อกี้นี่แลนนำอ่าลูกโมนานั่งนั่งนั่งเอ่อนั่งแลนออกไปข้างนอกอัจฉาแป๊บนึงพี่น้องต้องใส่อันนี้เขาอันคนมาแม่นอีหลีจ้ะพี่น้อง นมมาส่งใส่ขวดอันนี้บรรจุมาเลย อันนี้นมสดนะ นี่ยังอุ่นๆเลยนี่ แบบยังอุ่นๆแบบคือแบบสดๆเลยพี่น้อง บีบออกจากเตา เดี๋ยวไอ้ใส่ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้อากาศอ่าร้อนแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็บ่สามารถเอาออกไปข้างนอกได้เฮาต้องเอาไปแช่แช่ตู้เย็นไว้เท่านั้นพี่น้อง เพื่อหยังคือ เพื่อมันจะบ่เสียนะนะพี่น้อง แต่ว่าไอ้ไอ้สามีมีเวียกต้องเฮ็ดแป๊บนึงอืมล้างถ้วยบ่ทันได้แล้วแล่นตำหน้าตำหลังอยู่พี่น้องซักผ้าไว้บัดนี้ปล่อยเออีหยังนะสายน้ำมันอย่าให้ให้มันนำออกมาไปถูพื้นบัดนี้แล่นไปถูพื้น ถูพื้นแล้วลูกให้ต้องกินขนม Yes coming ต้องกินขนมมือสกปรกเดี๋ยวอุ้มลูกไปล้างมืออีก โอ้ยบ่แล้วดอกบ่มีเวลานั่งเฮ็ดคลิปพี่น้อง เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ เปิด เปิดกล้อง เฮ็ดเวียกแล้วคุยไปนำโลด มันช่วยฟังหันนี่ลูกแล่นออกไปข้างนอกแล้วก็มี ผู้ชายเนาะอืม นั่งอยู่ข้างนอกแขกกันละแขกผู้ชายเพิ่นมานั่งคุยกับพ่ออยู่ข้างนอก ไอ้เราก็บ่รู้เนาะพี่น้องลูกแล่นออกไปข้างเฮาก็ย้านลูกแล่นออกไปเอ่อถนนหนเนาะทางถนนหนทาง ก็กลัววิ่งลูกลูกลูกวิ่งออกไปข้างนอก ก็วิ่งตามพี่น้อง แล่นนำผ้าคลุมก็บ่ได้ใส่ไปฮอดไปเจอจังๆในผู้ชายนั่น เดี๋ยวเฝ้าแล่นแม่ลี่ ออกไปนอกบ้านบ่ได้ งืดหลายจังว่าพี่น้อง ถ้าว่าบ่ได้คลุมหน้าคลุมตานี่ ออกบ่ได้เด้ คนอื่นสิเออผู้ชายเห็นหน้านี่บ่ได้ ไอ้เราก็กลัวเนาะ ลูกสิเกิดอันตราย บ่เด้ คันในคันในบางนั่งอยู่ก็สิบ่ว่าหยังดอกเออก็คือสิบ่อันนี้ดอก แต่ว่าอันนี้ พอปู่นั่งอยู่นะพี่น้อง <laughs> ก็เลยออกไปบ่ได้ย้านเดี๋ยวเราสิว่าเอ้าคือออกมาบ่ได้คุม โมนา Come here. Come here baby. เลี้ยงลูกไปนำเด้อพี่น้อง ก็สิยากแน่ ที่เห็นทำงานบ้านแบบนี้บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง บ่บ่ได้อืม อ่าบ่ต้องตกใจว่าโอ้คือขยันแท้ คือขยันเป็นปกติแท้ ไม่ใช่อะไรหรอก แม่ย่ายังบ่มา ก็เลยได้เฮ็ดบ้าน <laughs> บ้านคนเดียว <laughs> เสื้อผ้าก็ซักแต่มื้อวานบ่ทันแล้วอยู่ เงือดไหล หลายคนก็เป็นนั่นแหละ ก็สิได้ซักก็สิได้อันนี้กันพู้นแหละ ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกก่อนจะไปโรงเรียน ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ ให้ผัวให้พ่อให้ พี่ชาย แล้วแล้วกัน หาเสื้อผ้าใส่มารีดผ้า ให้บังแล้วแล้วก็ ไปหาเสื้อผ้าเออ ที่ว่าต้องใส่วันศุกร์กันใส่ไปละหมาด ให้ให้พ่ออีก เตรียมไว้ให้พ่อเวลาตอนนี้เพิ่นออกไปข้างนอกแล้วนะพี่น้อง พอเพิ่นกลับมาเพิ่นก็สิมาอาบน้ำแต่งตัว เปลี่ยนชุดไปมัสยิดพี่น้อง ไปละหมาดเนาะเนาะวันศุกร์ส่วนมากเขาสิไป ละหมาดอยู่มัสยิดแม่นบ่ล่ะ แต่แต่ที่ปากีวิ่งไปบ่ได้อะเนาะ ก็ต้องอยู่เรือน ลูกมาแล้วพี่น้อง ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ยุงหลาย โอ้พุ่น ลูกชายอาชาเนาะพี่น้อง อ่าอิหยังล่ะ อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ อยู่อยู่อยู่ปากีสเป็นเป็นประเทศปิดๆแน่เนาะ แล้วก็เมืองที่หม้องที่เราอยู่มันก็แบบปิดๆนั่นบ่ได้เปิดเผย บ่เคยเห็นคนแบบว่าใส่ สั้นๆจังซี้นะเพิ่นก็ ซุมื้อนี้ลูกลูกลูกอาชาน่ะอายเด้พี่น้องเพิ่น ให้ใส่ให้ใส่สั้นๆนี่บ่บ่มักเด้ ก็บ่แม่นว่าสั้นปานนั้นดอกกางเกง ขาสั้นจังซี้นะเด็กน้อยเนาะเราก็บ่ได้ว่าอืม โอเคถ้าโตแล้วก็ก็บ่ใส่จังซี้เนาะ อันนี้ลูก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 เอ่อลูกชายไอชานี่อายพี่น้องเพิ่นบ่ใส่ มันแบบช่วงซัมเมอร์มันร้อนมาล่ะ เราก็บอกลูก ใส่เสื้อแขนสั้นขาสั้นเพิ่นก็บ่ใส่พี่น้องเพิ่นอายคน ลูกชายไอชาน่ะ เพิ่นว่าอายบ่กล้าใส่ลูกสาวไอชาคือกันเด้ ตอนอ่าตอนที่พากลับไทยนะโอ้แต่อยากหัว มันไปเห็นผู้สาว ผู้สาวใส่กางเกงขาสั้นใส่กระโปรงขาสั้น ลูกชายครับ เออ เด็กหน่อยเขากรุงกันนะพี่น้อง เด็กหน่อยเขากรุงบ่เคยเห็น แสงสีเสียง <laughs> คนละว่าไอชาคนว่า คนบ่ของแม่นะมันว่าอ่าไอชาอ่า เป็นหยังคนเอ่อคนคนไทยคือคือบ่อ่าอิหยังล่ะคือบ่คลุมผ้าแล้วก็เอ่ออิหยัง คือใส่สั้นแถมบ่มีเสื้อผ้าใส่บ่ว่าซั่นป๊าด โอ้ปานผู้เฒ่า
Yeah, bye. Bye.
แต่หัวนะเล็กน้อยจากหยังก็เว้าไป Thank you ไปเอามาจะใส่นอกบาทเดียวนี้นะ
Okay, bye. Yes, good.
อืม เอา put it back put it back baby Thank you uh, wait I will wash for you this one
I
Look Put it back okay Put it back okay
Thank you, Daddy.
Thank you
I
Thank you Welcome ขอบคุณตลอดหรอกมูน่าเนี่ย ขอบคุณทุกอย่าง แม่ยายครับเพิ่นก็สิมาหมดแหล้ว น่าสิเป็นวันอาทิตย์พุ่นล่ะพี่น้องได้ยิน พี่ชาย ไปบังว่า โอเคพี่น้อง ขออนุญาตไปเฮ็ดกับข้าวกันเด้อพี่น้อง แล้วมาคุยกันใหม่เนาะ มาคุยกันใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับ เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง โอเคค่ะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ